สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกคน อีนางลืมทาลิปมาเว้ย สวัสดีพี่น้องป้องปายตอนเช้าวันจันทร์เนาะค่ะ ผมอีนางก็กระเซอะกระเซิง นั่งรอรถไฟอยู่สถานีรถไฟพี่น้อง เดินทางเข้า Voss กัน มื้อนี้อีนางไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ เช้าวันจันทร์นี่ตื่นมาแฉะๆ พี่น้องค่ะ ฝนตกเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแต่เมื่อคืนนั่นล่ะ พี่น้อง อีนางสิมาเล่าให้ฟังความเสลอของอีนาง อีนางเอาแจ็คเก็ตตัวนี้แม่นบ่ เข้าไปซักในเครื่องซักผ้า พี่น้องคะ ออกมา โอ้ย นุ่นที่ว่ามันเป็นนุ่มๆ ตรงนี้พี่น้องคะ มันมากองกันอยู่หม่องเดียวนี่ เบิดทั้งโตเลย นี่มากองกันอยู่ตรงนี้พี่น้อง โอ้ย พลาดมหันต์เลย เอาแจ็คเก็ตเข้าเครื่องซัก พลาดมหันต์เลยพี่น้อง อีนางลืมไปว่าแจ็คเก็ตมันซักบ่ได้พี่น้อง โอ้ย เสียเลยแจ็คเก็ตอีนาง แต่ก็มันก็ยังใส่ได้อยู่ มันก็ยังใส่ได้อยู่แหละ แต่ว่าตรงนุ่มๆ ตรงนุ่น มันเขาเอิ้นนุ่นบ่ เขาเอานุ่นยัดบ่ เนี่ย มันมากองกันอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยบ่มีเนี่ย พี่น้อง ตรงเนี้ยบ่มี เนี่ย มันมากองกันอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็มากองกันตรงนี้ เนี่ย กองกันตรงเนี้ย ตรงนี้บ่มี โอ้ย 1,000 กว่าบาท เอ้ย 1,000 กว่าโครน แจ็คเก็ตอีนาง <laughs> เสียเลยพี่น้อง อย่าเอาเข้าเครื่องซักเด้อ เสลอชิบหายเลย <laughs> สมน้ำหน้าเจ้าของพี่น้องค่ะ หาปอบมึงเอ้ย แล้วที่อีนางเอาไปซัก อีนางคิดว่ามันคงจะซักได้ แล้วก็ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังบ่ทันได้เคยได้ซักนะพี่น้อง เวลาเราใส่ เวลาเรามีเหงื่อ มีงง มีเหงื่อจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ เออ โอ้ย อีนางนั่งรอคนเดียวค่ะ ช่วงวันหยุด påske เนาะค่ะ โรงเรียนหยุด อิหยังหยุดเบิด ก็บ่ค่อยมีผู้ใดเดินทางกัน ก็จะมีคนเดินทางแค่ไปทำงานนิดๆ หน่อยๆ คนที่เขาบ่ได้หยุดเนาะค่ะเนาะ ข้าวเช้ามื้อนี้บ่ได้กินอิหยัง บ่ค่อยหิวค่ะ กินแต่กาแฟดำแก้วหนึ่ง ดีใจค่ะพี่น้องที่ได้เฮ็ดงาน ดีใจที่ได้ไปเฮ็ดงาน ได้มีงานเนาะค่ะเนาะ อีนางก็บ่แน่นอนดอกค่ะว่าจะได้เฮ็ดงานมื้อใดแหน่ รอเขาโทรมาอย่างเดียวเนาะค่ะ แต่ว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไปแคมปิ้งเนาะค่ะ จะไปอยู่กันแคมปิ้งเนาะค่ะ กลับวันจันทร์ วันอังคารเปิดเรียนพี่น้อง <sighs> สวัสดีค่ะ ทำงานวันที่ 2 พี่น้อง <coughs> ได้งานสองมื้อติดต่อกันเลยเนาะค่ะ ดีมากๆ เลย อากาศหนาวๆ มื้อนี้เปลี่ยนแจ็คเก็ตตัวใหม่ได้มื้อนี้ <laughs> เมื่อวานใส่แจ็คเก็ตสีดำ ปกติที่นางใส่แม่นบ่ จั่งใดดันเสือกเอาไปเข้าเครื่องซักพี่น้อง โอ้ย หาปอบมานี่ ปึกคักปึกแหน่คนก็ได้ <laughs> ก็เลยเอาแจ็คเก็ตตัวนี้มาใส่ แจ็คเก็ตตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตแบบ มันบ่แม่นแจ็คเก็ตยาวแหมจ้ะ อีนางมักใส่แจ็คเก็ตแบบยาว ยาว ยาวลงไปจักหน่อยพี่น้อง ตัวนี้บ่ค่อยได้เอาออกมาใส่ เพราะว่าแจ็คเก็ตมันบ่ยาวลงไปแหม มันสั้น มันสั้นแค่เนี้ย หนูมักใส่แจ็คเก็ตแบบยาว ยาวลงไปปิดตูดปิดหอยจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันเย็น <laughs> นะคะ เฮ้ย ออกมารอรถคือเก่า เดี๋ยวเบิ่งก่อน คันว่ามื้ออื่นบ่มีงานก็สิชวนพ่อใหญ่ไปแคมปิ้งหรือเปล่า บ่แน่ใจ <laughs> ตอนแรกวางแผนว่าสิไปวันศุกร์ แต่อีนางคิดไปคิดมา วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ คนลูกค้าน่าจะออกจากโรงแรมหลายนะพี่น้อง เพราะว่ามันเบิดเทศกาลวันหยุดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อากาศเย็นพี่น้อง แต่แจ็คเก็ตตัวนี้มันก็อุ่นอยู่ มันโตใหญ่มากเลย ตัวนี้ก็ซื้อจากนอร์เวย์เนี่ยแหละค่ะ ซื้อมา 3 ปีแล้ว บ่ค่อยได้ใส่ เดินทางไปเฮ็ดงานกันอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง พี่น้อง วันหยุดได้งานสองมื้อนี่ก็โอเคแล้วเด้ <laughs> เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อเช้านี้บ่ได้กินอิหยังดอก กินแต่ข้าวโพด ข้าวโพดไปเคิ่งฝักพี่น้องค่ะ ซื้อข้าวโพดต้มมาเมื่อวานนี่ กินข้าวโพดมื้อเช้านี่ไปเคิ่งฝัก อุ้ย อากาศเย็น บ่มีฝน บ่มีหิมะ แต่อากาศเย็นมากพี่น้อง เมื่อวานนี้ได้ 20 ห้องค่ะ <laughs> 20 ห้อง มื้อนี้จะได้จักห้องบ่รู้คือกัน น่าจะ 20 ห้องคือเก่าละมั้ง <laughs> วานเฮ็ดงานม่วนอยู่ เฮ็ดเรื่อยๆ แต่ก็พอเลิกงานมาก็ปวดขาอยู่ เพราะว่ามันย่างตลอดแหมพี่น้อง เมื่อวานข้าวเที่ยงบ่เป็นตากิน มีแต่ไข่เมื่อวานนี่ ไข่ขนมปังแล้วก็ไส้กรอก เฮ้ย อากาศเย็นมากพี่น้องมื้อนี้ เย็นมือมากเลย มาถึงสถานีรถไฟแล้วพี่น้อง บ่มีผู้ใดเลย คนเงียบจีรีอยู่ มีนางคนเดียว <laughs> เขาหยุดเนาะค่ะ โรงเรียนเขาหยุดกันเบิด แล้วก็งานบางที่เขาก็หยุด มีนางคนเดียวอีหลีเลยเนี่ย รถไฟสิแล่นบ่ฮึ <laughs> พี่น้อง ยืนอยู่ป้ายรถเมล์ เอ้ย ยืนอยู่ป้ายสถานีรถไฟคนเดียว คนเดียวอีหลีเด้ อยู่ในห้องโดยสารก็บ่มีคนเลย โอ้ย บ่มีลม อันนั้นเขาเฮ็ดใหม่ บ่แม่นแล้วแล้วบ่น้อ เฮ็ดหม่องข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งไปชานชาลาที่ 2 อันนั้น ที่นั่งพักผู้โดยสารชานชาลาที่ 2 ก็จะมีลิฟต์นำเด้ มีลิฟต์นำ สำหรับคนพิการหรือว่านั่งวีลแชร์ จะมีลิฟต์ขึ้นไป แล้วก็ข้ามไปฝั่งที่ 2 สถานีรถไฟ เข้าไปนั่งข้างในดีกว่า ลมหนาวพี่น้อง นั่งรอ 20 นาที โอ้ย นั่งรอรถไฟ เข้ามานั่งพักในห้องนั่งผู้โดยสาร บ่มีคนอีหลีเด้ <laughs> มีนางคนเดียว เดี๋ยวรถไฟเที่ยวแรกจะไปบาร์เกนก่อนเนาะค่ะ ตอน 7 โมง 7 โมง 29 มันคือบ่ชัดวะนะ 7 โมง 29 ไปบาร์เกน ของอีนางมา 7 โมง 43 ค่ะ ไปโวส นั่งรอยาวๆ ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ย อากาศหนาว ใส่แจ็คเก็ตตัวนี้มาบ่ชินเลยพี่น้อง มันบ่ยาว <laughs> โอ้ย มีความสุขที่ได้เฮ็ดงานพี่น้อง มีความสุขตลอดที่ได้ไปเฮ็ดงาน แต่ว่าบ่มีความสุขในเวลาตอนตื่น <laughs> เมื่อวานนี้กลับมาเมื่อยขาปวดขาเนาะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังกิน แต่ว่ากินอาหารฝรั่งกับพ่อใหญ่เมื่อวานนี้ จักปลาอิหยังบ่รู้ชื่อ ลูเตอร์ฟิช เป็นปลาเหมือนเขาแช่น้ำคลอรีนนะพี่น้อง เหม็นเหม็น แต่กินก็แซ่บอยู่ <laughs> นานๆ ทีสิกินอาหารฝรั่งพี่น้องค่ะ ก็บ่พ้นอาหารไทยคือเก่า รอบดึกก็ต้มมาม่าใส่พริกผงอีกคือเก่าพี่น้อง มันบ่อยู่ท้อง ก่อนนอนมื้อคืนนี่ โอ้ย มื้อนี้ก็ยังบ่รู้เลยว่าสิกินอิหยัง ตอนเที่ยงก็กินที่ทำงานอาหารฝรั่งธรรมดาแหละ แต่ก็เดี๋ยวเบิ่งก่อนมื้อนี้ว่าอาหารเป็นตากินมากน้อยส่ำใด เมื่อวานอาหารบ่เป็นตากิน <laughs> พนักงานน้อยเมื่อวานเนี่ย อาหารพักเบรกของพนักงานก็เลยบ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ห้องพักเบรกนั่นจะมีแต่อันพนักงานทำความสะอาดเด้ พนักงานแผนกอื่นเขาจะมีอาหารพักเบรกของเขาต่างหาก แผนกอื่นเนาะค่ะ อยู่ในโรงแรมนะ ห้องที่นั่งพักเบรกนั่งกินอาหารนั้นเฉพาะพนักงานทำความสะอาดเนาะค่ะ ชีวิตเมืองนอกพี่น้องเอ้ย ต่อสู้กับความหนาว เดินทางก็เดินทางไปเฮ็ดงานแต่ละที่ ไปโรงเรียนแต่ละที่นี่เดินทางไกลสำหรับคนอยู่นอกเมืองเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาดามนี่นะพี่น้องเอ้ย มาดาม <laughs> เบิ่งสภาพอีนางเฮ็ดงานพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าย 2 ครึ่งแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เลิกงาน 4 โมง เพราะว่ารอเฮ็ดอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งเขาออก 4 โมง 4 โมงแลง ปกติแล้วลูกค้าที่จะออกนี่ออกก่อนเที่ยง แต่ว่าห้องนี้ออก 4 โมงว่าซั่น อีนางก็เลยรอเฮ็ดห้องหนึ่งให้มันแล้วนะคะ รอเบิ่งกันว่าอีนางสิทันรถเมล์ตอน 4 โมง 10 นาทีบ่ คันว่าอีนางบ่ทันรถเมล์ เอ้ย บ่ทันรถไฟตอน 10 โมง เอ้ย 4 โมง 10 นาที อีนางก็ต้องรอไป 5 โมงพี่น้อง <laughs> เนาะค่ะ 10 นาที อีนางสิเฮ็ดทันบ่ห้องหนึ่ง ตอนนี้อีนางยืนอยู่ห้องใหญ่เนาะค่ะ เฮ็ดแล้วแล้วล่ะ ก็เหลือแต่กวาด กวาดนี่ก็เสร็จตรงนี้ แล้วก็ดูดฝุ่น ดูดฝุ่นแล้วก็รอเฮ็ดห้อง 4 โมงเนาะค่ะ ห้องนี้มีระเบียงพี่น้อง เดี๋ยวนางสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศได้สวยมากเลย อันนี้นางยืนอยู่ชั้น 6 เนาะค่ะ โอ้ย พี่น้อง บรรยากาศเย็นๆ ค่ะ บ่ค่อยหนาวปานใดเด้ อากาศเย็นๆ ซื่อๆ อากาศดี สดชื่นดี เฮ็ดงานเมื่อยๆ มีเหงื่อออกมา ออกมาข้างนอกนี่สดชื่นมากเลย อันนี้บรรยากาศอยู่ในเมืองโวสนะคะ อันนั้นโบสถ์ โอ้ย เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศตอนบ่าย 2 ครึ่งค่ะ อันนั้นก็โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งเด้นะ จักโรงแรมอิหยังโด โรงแรมเพิ่งสร้างใหม่มั้ง เออ โรงแรมเพิ่งสร้างใหม่ สร้างบ่ทันแล้วดอก หรือว่าแล้วแล้ววะ บ่รู้คือกัน <laughs> พี่น้องค่ะ โอ้ย บรรยากาศ มื้อนี้เฮ็ดงานสำบายๆ ค่ะ 17 ห้อง เฮ็ดงานสำบายๆ บ่รีบ บ่เร่ง บ่รีบอิหยัง ไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ นี่ขนาดว่าเฮ็ดไปเลยเรื่อยๆ เสร็จก่อนเวลาพี่น้อง บรรยากาศในเมืองวอส โอ้ย อากาศดีมากเลย